สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noob Story นะครับ เกมนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ Anime Kingdom เป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่ๆ ได้เพียง สาม วันเท่านั้นทุกคนนะฮะก็เป็นเกมแนว Simulator นะครับ เป็นเกมแนว Simulator ก็วันนี้นะครับจะมาบอกวิธีนะครับสำหรับสายฟรีที่ไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดนะครับ ก็คือตัวนี้นี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้นะครับอ่าฮะ ก็มันจะเพิ่ม speed สี่สิบ นะครับ อ่ะ อันดับแรกเราจะได้ตัวนี้ก่อน speed สามสิบห้า แล้วก็เป็นตัวไททันนะครับ speed สามสิบเจ็ด แล้วก็จะเป็นตัวนี้ อ่า เหมือนจะเป็นรถถังอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวนี้หมา นี่ตัวนี้วิ่งเร็วนะครับ นี่แบบนี้เลย แล้วก็มันไม่ได้มีดีแค่การวิ่งเร็วแล้วก็ skin นะครับ ถ้าเราทำสำเร็จเนี่ย เราจะได้ อ่า ตัวนี้เพิ่มเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเรากำจัดบอสหรือว่าลูกน้องบอสตาม map หรือว่าใน dungeon นั่นเองนะครับ นี่มันมีมาให้ตั้งแต่ด่านหนึ่งเลยทุกคน เห็นไหม สิบเปอร์เซ็นต์ ด่านสองอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด่านสามอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด่านสี่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมๆแล้วนะครับ ทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า มันไม่ได้น้อยนะ มันเยอะนะครับ และนี่คือเคล็ดลับในการหาเงินสำหรับสายฟรีเพื่อที่เราจะเอามาสุ่มตัวละครในแต่ละด่านนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูโลกหนึ่งกันทุกคน นี่นะครับ โลกหนึ่งก็จะสุ่มทีละ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ อ่ะ ก็คือตัว mythic ของเขาก็จะเป็นตัว อ่า ขี้ซุย <laughs> นะครับ โอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็เรามาดูโลกสอง โลกสองก็จะเป็น อ่า เมืองไททันนะครับ mythic เขาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ รีควาย รีควาย เออ อ่ะฮะ <laughs> หลบลิขสิทธิ์จัดเลยนะจังหวะนี้ อ่ะ โลกสามนะครับ โลกสามก็นี่เป็นตัวนี้นะครับ อ่าฮะ ตัวนี้ตัวอะไรไม่แน่ใจนะครับ ใครรู้บอกด้วยแล้วกัน สุ่มทีละ หกพัน นะครับ โลกสามเป็นของอนิเมะ อ่า ตัว วันพันแมนนะครับ นอกจากว่ามันจะมีตัว mythic แล้วนะครับ มันยังมีตัวละครลับอีกด้วยนะ เออ ตัวละครลับของโลกสามก็จะเป็นไซตามะนะครับ ประมาณนี้ แต่ละตัวละครแต่ละด่านนะมันจะมีตัวละครลับของเขานะครับ ถ้าโชคดีก็จะสุ่มได้ไปนั่นเองทุกคน อ่ะ มานะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะพูดถึงตัวนี้ละกันนะครับ มา ก็เดี๋ยวจะมาบอกนะครับ วิธีทำตั้งแต่ต้นเลยนะทุกคน มา เมื่อพร้อมแล้วก็ไปรับชมได้เลยนะจ๊ะ เมื่อสร้างตัวมาแล้วนะครับเขาก็จะให้เราเลือกว่าจะอยู่ฝั่งไหนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่ชอบนะก็มา พอเข้ามาแล้วนะครับ เราจะมีอ่า เรียกว่าอะไรดีอะตัวละครนะครับที่ช่วยเราต่อสู้หนึ่งตัวนะครับอ่ะ วิ่งไปทุกคน นี่สมุดนะครับ นี่คือสมุดที่เราจะต้องรับ quest นะ เห็นเห็นไหมดาวสีแดงจิ้มตรงดาวสีแดงนะครับ แล้ว quest ก็จะขึ้น ทางหน้าจอด้านขวานะครับ ก็วิ่งไปตีเลยทุกคนตัวแรกนะครับ ถ้าตีเสร็จแล้วเนี่ยกำจัดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น สองทับยี่สิบห้า สามทับยี่สิบห้า สี่ทับยี่สิบห้า ห้าทับยี่สิบห้านะ ตามจำนวนที่เรา จัดการไปนะครับอ่ะ ต่อมาสมุดนะครับเห็นข้างล่างไหม ข้างล่างเห็นไหม สามทับห้าสิบนะครับ แล้วก็มี ศูนย์ทับสี่สิบ ศูนย์ทับสามสิบ ศูนย์ทับยี่สิบ แล้วก็ ศูนย์ทับสิบ นั่นคือจำนวนมอนที่เราต้องจัดการในด่านนี้นะครับ มันจะแยกออกจาก quest นะ quest มันจะให้เรากำจัดเอ่อยี่สิบห้า ยี่สิบ สิบห้า สิบ แล้วก็ ห้า นะครับ นั่นคือ quest ที่เราจะไปโลกสองได้นั่นเอง แต่ถ้าเราจะเอา quest ที่เพิ่มอัตราการ drop เงินเนี่ย เราต้องกำจัดตามจำนวนด้านล่างเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อันนี้ เราจะต้องออกมารับตัว slow click นะครับ ก็ต้องเข้ากลุ่มนั่นเองทุกคน อ่ะ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับสำหรับสายฟรี อ่ะ กดจอยเข้าไป อันนี้ก็เข้ากลุ่มไปที่เรียบร้อยเนาะ เราก็ได้ slow click เข้ามาแล้วทุกคน จังหวะนี้ก็เอาหน่อยแล้วกัน เมื่อเพื่อนๆนะครับ รู้สึกว่า เฮ้ย เราอะ ตีมอนไม่ค่อยเข้าว่ะ เออทำ damage ไม่ค่อยเข้าแล้วนะครับ ก็ให้ติ๊กตามนี้เลย ให้กดเป็น on ไปนะครับ ก็คือถ้าเราได้พวก common นะครับ หรือว่า อ่า พวกไอ้ข้างล่างเนี่ย ไอ้ตัวสีฟ้าเนี่ย มันก็จะย่อยให้เราเลยนะครับ ไม่เก็บเอาไว้ หรือไม่ก็ตั้งให้มันไป up level แทนนะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ตัวใหม่มาสองตัวทุกคนนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น ตัว epic ตัวหนึ่งนะครับ damage ก็แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆไปดูเอาแล้วกันนะครับ เมื่อเราไปตีตัวไหนเนี่ย เรารู้สึกว่า damage มันน้อยนะครับ เราก็ ไปสุ่มตัวละครหน่อยนะครับ ก็อาจจะได้ตัว mythic หรือว่า Legendary นะครับ เทคนิคในการผ่านนะครับ แต่ละด่านก็ประมาณนี้ เมื่อรู้สึกว่าตีไม่เข้าเนี่ย ก็ให้กลับไปที่จุดดาวเพื่อสุ่ม ไข่นั่นเอง หรือว่าสุ่มตัวละครนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็ตีไป ตีไป ตีไปนะครับ อืม อืม ฟันไป โชะ โชะ เห็นไหม มีสกง skill สวยงมสวยงามนะครับ <laughs> ใครชอบเสพก็เสพกันไปเพลินๆนะจังหวะนี้ อ่าฮะ มา ก็มาสุ่มต่อแล้วกัน ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ทุกคนก็สุ่มกันไป นะครับ มีโอกาสได้ Legendary ถ้าได้ Legendary หรือว่าตัว Mythic มาก็น่าจะแบบว่าทำ damage ได้แรงกว่านี้นะครับ อ่ะสุ่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ระดับ epic มา สาม ตัวนะครับ พระเอกในเรื่องดาบพิฆาตอสูรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทุกคนการอัพเลเวลนี่กดไปตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไป อ่ะเห็นไหมเห็นหลอด อี เอ็กซ์ พี ขึ้นไหมนี่ก็คือกดเลือกมันจะมีกลมๆนะครับ แล้วก็กด confirm ไปโบ๊ะแค่นั้นก็หายแล้วนะครับอ่ะ อี เอ็กซ์ พี มันก็จะไปอยู่ในตัวที่เราเลือกนะครับ อันนี้ก็ดูดีๆด้วยแล้วกันนะ เวลาจิ้มนะฮะ ตอนนี้ก็ ฟันไปเรื่อยๆนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ช่วงแรกๆมันก็จะงอมๆหน่อยนะ ผ่านไปสักระยะนะครับ บอกเลยว่าเพลิดเพลินมากนะ มันมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไซนี่ลงดัน ห้าสิบ ชั้นหรือเปล่าตอนนี้นะครับ แล้วก็การอัพ status ของตัวละครด้วยนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงตัวมุซันแล้วทุกคนนะฮะ จัดการไปแล้ว สี่ทับห้า ขาดอีกตัวเดียว เราก็จะได้ไปโลกสองแล้วนะฮะ โลกสองอยู่ไม่ไกลทุกคน โลกสองอยู่ไม่ไกล ตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับ ก็เกือบชั่วโมงเหมือนกันนะครับ สำหรับการ เอ่อ เคลียร์ quest ทั้งหมดนะครับ เออ อ่า มูซันตัวสุดท้ายแล้ว มา เดี๋ยวตัดไปจังหวะที่มันตุยเลยแล้วกันทุกคน โอเค ใกล้จะตุยแล้วครับ จังหวะนี้เหลืออีกพันนิดนิดเนาะ พันสาม คือการจะตีมูซันเนี่ย ถ้าจะให้สบายนะครับ หาตัว Legendary สักสองตัวก็ยังดีนะ อันนี้ได้มาตัวหนึ่งก็ถือว่า อ่ะ ตีเรื่อยๆ หลังจากนั้นนะครับ เห็นไหม quest ทางด้านขวาเราอะ เห็น quest ทางด้านขวาเราไหมครับ มันเขียวหมดแล้ว ให้มากดที่สมุดนะครับ เห็นไหม ทาง quest เราอะเสร็จแล้วนะครับ แต่ตรงนี้เป็นเป็น quest ที่เราจะต้องทำนะครับ มันยังไม่เสร็จนะ ก็เหลือ อีกครึ่งหนึ่งอ่ะทุกคนนะฮะ อ่ะ ก็ มา เดี๋ยวเรามากดรับรางวัลแล้วก็ไปโลกสองก่อนละกันนะ กดรับข้างบนก่อน ส่วนข้างล่างเนี่ยก็เหลืออีกนิดนึงนะครับ เราทำสำเร็จไปแล้ว ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ กดรับมาเห็นไหม ประตูเปิดแล้วทุกคน เข้าไปได้เลยนะครับ นี่ นี่ก็คือโลกสองทุกคนนะฮะ พอมาโลกสองแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่มีตัว mythic ของโลกแรกเนี่ย เราก็ มาสุ่มหาโลกสองเลยก็ได้นะครับ เออ เพราะว่ามันต้อง ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนตัวละครอยู่แล้วไงนะครับ ในการผ่านด่านแต่ละด่าน เห็นไหม นี่ครับ อ่ะ กดดาวนะครับ แบบนี้ เห็นไหม ตัวละครนี่ครับ อย่างที่ให้ดูในตอนต้นเกมนะครับว่า เราต้องผ่านด่านพวกนี้นะครับ แล้วก็กำจัด พวก อ่า monster ตามด่านให้ครบตามจำนวนนะครับ อืม มันถึงจะได้นะครับ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินนะครับ เมื่อเรากำจัดบอสหรือว่าลูกน้องบอสนั่นเอง ก็รวมๆแล้วนะครับ สี่ด่านก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนไม่ใช่น้อยๆเลยนะ ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะ จังหวะนี้ อ่ะ เป็นยังไงกันบ้าง มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ แล้วก็ใครที่ เล่นเกมนี้นะครับ ยังไม่ไปถึงไหนก็ลองทักมาได้นะครับ พี่สามารถแบกได้นิดหน่อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ